สวัสดีครับกลับมาเจอกันอย่างที่ศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตนะครับวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของวงกลมนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าครูน็อตครับวงกลมมันเรียนตั้งแต่ชั้นประถมแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงต้องมาเรียนระดับชั้นมัธยมด้วยนะครับซึ่งคำตอบนั้นนะครับก็จะมาอยู่ในคลิปนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วความละเอียดลึกซึ้งในเรื่องของวงกลมที่เด็กๆอาจจะยังไม่เคยเจอเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันในคลิปนี้ไปเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในส่วนของวงกลมครับในเรื่องของวงกลมเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่าเรื่องของจุดศูนย์กลางรัศมีพื้นที่ของวงกลมอย่างที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ตอนชั้นประถมนะครับแต่วันนี้ครับเราโตขึ้นมาอยู่ในระดับชั้นมัธยมเราจะเรียนรู้มากยิ่งกว่ามากยิ่งขึ้นกว่าระดับชั้นประถมนะครับก่อนอื่นจะไปในส่วนอื่นนะครับครูอยากจะขอพาพวกเรานะครับไปดูในส่วนของจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนครับในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยครับเราจะสามารถระบุส่วนต่างๆนะครับที่กำหนดให้เกี่ยวกับวงกลมได้หลังจากที่เราเรียนจบหรือว่าเมื่อเราเรียนจบแล้วเราต้องสามารถระบุส่วนต่างๆที่กำหนดให้เกี่ยวกับวงกลมได้นะครับอย่างที่สองทุกคนนะครับจะต้องสามารถนำทฤษฎีบทหรือสมบัติของวงกลมที่เกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางมุมในส่วนของวงกลมคอร์ดส่วนโค้งของวงกลมแล้วก็เส้นสัมผัสของวงกลมนะครับมาแก้ไขโจทย์ปัญหาหรือว่าโจทย์ละคนนะครับต่างๆที่เป็นข้อปัญหาที่เราจะได้เจอกันไปต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์การรู้มีอยู่แค่สองข้อเท่านั้นครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของส่วนประกอบของวงกลมกันครับเด็กๆครับทุกคนเราจะเห็นว่าส่วนประกอบของกลมอย่างแรกที่ครูจะชวนพวกเราเลยดูดูเลยเนี่ยก็คือส่วนประกอบพื้นฐานครับซึ่งเราจะพบว่าวงกลมเนี่ยเป็นรูปเรขาคณิตรูปหนึ่งครับที่อยู่บนระนาบโดยแต่ละจุดนี้นะครับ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 จะอยู่ห่างจากจุดจุดหนึ่งอย่างคงที่จุดนี้ครูลากมาหาจุดนี้นะครับอ่าโอเคครูตั้งชื่อแล้วกันเนาะจุด A นะครับจุด B จุด C นะครับแล้วก็จุด D นะครับแล้วก็ต้องการเป็นจุด O เนาะระยะห่างระหว่าง A ไปหา O กับ D ไปหา O เท่ากันไหมครับแน่นอนครับทุกคนจะต้องตอบได้แน่นอนเพราะว่านี่คือหนึ่งในนิยามของวงกลมเนาะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถบอกได้ว่าแต่ละจุดที่อยู่บนรูปเรขาคณิตเนี่ยครับห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งนะครับเป็นระยะที่เท่ากันเนี่ยแหละครับคือวงกลมแล้วเราก็จะเรียกจุดคงที่นั้นนะครับว่าจุดอะไรครับจุดศูนย์กลางนั่นเองครับอ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะขออนุญาตย่อจุดศูนย์กลางเป็นจุดสกนะครับเป็นศอศาลาแล้วก็กอไก่นะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการเขียนของพวกเราเนาะต่อไปครับในขณะเดียวกันเมื่อกี้นี้ที่ครูลากเส้นเห็นไหมครับเราจะเรียกระยะที่มันเท่าๆกันนั้นครับว่าอะไรครับรัศอ่าเก่งมากรัศมีนั่นเองครับผมฉะนั้นแล้วเราไปดูส่วนต่างๆเกี่ยวกับวงกลมที่นักเรียนเคยได้รู้จักกันมาจากรูปดังต่อไปนี้นะครับทุกคนครับครูกำหนดจุดนี้ครับเป็นจุด A เป็นจุด B แล้วก็เป็นจุด C นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นจุด O นะครับซึ่งครูขออนุญาตพาพวกเรานะครับเขียนจุดกันมานิดนึงนะครับเนื่องจากในภาพเนี่ยไม่มีจุดเนาะดังนั้นก็ขอให้พวกเราเติมจุดให้ครูนิดนึงนะครับต่อไปนะครับจากรูปวงกลมเนี่ยนะครับเราจะพบว่าจุด O เป็นจุดคงที่เราจะเรียกจุด O ว่าจุดอะไรครับจุดศูนย์กลางเก่งมากครับ ในขณะเดียวกันเราก็จะเรียกจุด A นะครับที่มันอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมนะครับว่าจุดบนวงกลมเก่งมากครับจุดบนวงกลมนะครับก็เนื่องจากมันอยู่บนวงกลมเนาะเราก็เลยเรียกมันสั้นๆนะครับว่าจุดบนวงกลมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพบว่าจุด O เป็นจุดศูนย์กลางจุด A เป็นจุดบนวงกลมมีการเชื่อมกันระหว่างจุด O และจุด A เราจะเรียกส่วนของเส้นตรงที่มันเชื่อมกันระหว่างจุด O และจุด A นั้นว่าอะไรครับรัศมีเก่งมากครับเพราะฉะนั้นแล้วพอเรารู้แบบนี้แล้วครับเราก็เลยสามารถที่จะไปดูต่อได้ว่าถ้าหากเห็นจุด B แล้วก็จุด C ครับอยู่บนวงกลมเราเรียกว่าจุดอะไรนะจุดบนวงกลมเก่งมากเป็น บี ซี ซึ่งมันผ่านจุดศูนย์กลางอ่าในหนังสือเล่มนี้นะครับเราใช้ว่า บี ซี เนี้ยผ่านจุดศูนย์กลาง O เราก็เลยเรียก บี ซี ครับส่วนของเส้นตรง บี ซี ว่าเส้นอะไรครับเส้นผ่านศูนย์กลางบางคนเถียงครูเลยครับครูตอนเด็กๆผมเรียนว่าเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ได้เรียนเส้นผ่านศูนย์กลางซะหน่อยอันนี้ไม่ผิดอะไรครับจะเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางก็ได้หรือว่าจะเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางก็ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าข้อตกลงระหว่างนักเรียนกับครูเนี่ยจะเรียกมันว่าอะไรแต่สุดท้ายแล้วครับมันก็คือเส้นที่มันเป็นเส้นหนึ่งที่มันวิ่งผ่านหรือว่าวิ่งผ่านจุดศูนย์กลางนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราองเราทบทวนกันหน่อยครับมีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งเรารู้จักจุดศูนย์กลางอย่างที่สองเรารู้จักจุดบนวงกลมอย่างที่สามเรารู้จักรัศมีและอย่างที่สี่ครับเรารู้จักเส้นผ่านศูนย์กลางครับในขณะเดียวกันเรื่องนี้ไฮไลท์เลยนะครับตอนทัดต่อจากนี้ไปตรงนี้ไฮไลท์เลยนะครับเขาบอกว่าเวลาที่เราจะเรียกชื่อวงกลมวงหนึ่งอะครับเราสามารถเรียกชื่อตามจุดศูนย์กลางได้ครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าวงกลมนั้นนะครับมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางเราอาจจะเรียกวงกลมนั้นว่าวงกลม O นั่นเองเก่งมากครับเราอาจจะเรียกวงกลม O ได้นะครับในขณะเดียวกันถ้าขอมาขยายความหมายเรื่องของรัศมีของวงกลมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะได้เอาความรู้ในเรื่องของรัศมีของวงกลมเนี่ยไปใช้ต่อในเรื่องของทฤษฎีบทแล้วก็สมบัติต่างๆครูอยากจะชวนดูพวกเราชวนพวกเราดูอย่างนี้ครับพวกเราจะเห็นว่ารัศมีของวงกลมเนี่ยครับมันหมายถึงระยะทางที่คงที่ระหว่างจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับกับจุดบนวงกลมหรือว่าจะเป็นส่วนของเส้นตรงที่มันมีจุดศูนย์กลางหรือจุดบนวงกลมเป็นจุดปลายและลักษณะแบบนี้ครับนี่คือลักษณะของรัศมีของวงกลมแต่มีสิ่งที่อยากจะไฮไลท์ให้กับพวกเรานะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยนะครับว่าวงกลมวงหนึ่งนะครับมีรัศมีได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นไฮไลท์แรกนะครับว่าวงกลมหนึ่งวงมีรัศมีเป็นจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนที่ใครบอกว่าที่ใครๆเคยเรียนเนอะที่พวกเราเคยเรียนว่าวงกลมเนี่ยมีรัศมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบใช่ไหมครับเราก็อาจจะเข้าใจไปเองว่าอ๋อแสดงว่าถ้ามันมีศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบอะรัศมีก็ควรจะมีสามร้อยหกสิบเส้นซึ่งความเป็นจริงนั้นเป็นไงครับไม่จริงเลยนะครับรัศมีของวงกลมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่สามร้อยหกสิบเส้นก็ได้อาจจะมีสี่ร้อยเส้นก็ได้เพราะอะไรครับเพราะระหว่างที่ศูนย์ไปถึงหนึ่งมันอาจจะยังมีที่ ศูนย์จุดห้า องศา ศูนย์จุดเจ็ดห้า องศา หรือว่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ องศาก็ได้อย่างเงี้ยครับแสดงว่ารัศมีสามารถกระจัดกระจายนะครับมีมากมายนับไม่ถ้วนโดยที่เราอะครับไม่สามารถประมาณมันได้เลยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้อยากจะให้พวกเราไฮไลท์แล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้เลยว่ารัศมีของวงกลมเดียวกันครับจะต้องยาวเท่ากันทุกเส้นไม่มีเส้นไหนเลยนะครับของรัศมีของวงกลมเดียวกันนะที่จะเป็นเส้นที่มันยาวกว่าเส้นอื่นไม่ได้นะครับมันก็จะไม่กลายเป็นวงกลมมันจะกลายเป็นเส้นรูปแบบวงรีบ้างหรือว่ามันอาจจะเป็นวงกลมบิดเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งโดยในระดับชั้นม.ต้นเนี่ยเราจะไม่เรียนเรื่องนี้กันนะครับและอีกสำคัญนะครับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือวงกลมเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวงกลมสองวงที่มีรัศมีเท่ากันเราจะเรียกวงแล้วก็สามารถเลื่อนมันทับกันได้สนิทนะครับเราจะเรียกวงกลมสองวงนั้นนะครับว่ามันมีความเท่ากันทุกประการครับอ่าโอเคเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเราได้เรียนรู้ส่วนประกอบของวงกลมเนาะแล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของรัศมีของวงกลมมากขึ้นนะครับในคลิปนี้นะครับครูขอทบทวนกับพวกเราอยู่สามอย่างดังต่อไปนี้ครับอย่างที่หนึ่งพวกเราจำส่วนประกอบของวงกลมได้ไหมครับอ่าถ้าจำได้เดี๋ยวครูลองชี้แล้วพวกเราลองตอบพร้อมกันจุดนี้เรียกว่าจุดอะไรครับจุด O เก่งมากครับจุดนี้เรียกว่าจุดอะไรครับจุด A เก่งมากครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดอะไรครับจุดบนวงกลมเก่งมากครับเราเรียก โอ เอ ว่าอะไรครับรัศมีของวงกลมเราเรียก โอ ซี ว่าอะไรครับรัศมีของวงกลมเราเรียก โอ บี ว่าอะไรครับรัศมีของวงกลมเราเรียก บี ซี ว่าอะไรครับเส้นผ่านศูนย์กลางหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ได้ใช่ไหมครับเราเรียก C ว่าอะไรครับจุดบนวงกลมเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ครับเด็กๆสามารถที่จะระบุส่วนต่างๆของวงกลมได้แล้วเนาะอย่างที่สองครับถ้าเกิดว่าจุดศูนย์กลางมีชื่อว่าจุด O ทุกคนจะสามารถบอกได้ไหมครับว่ารูปวงกลมนี้ชื่อรูปอะไรหนึ่ง สอง สามตอบอ่าเก่งมาก รูปวงกลม O นั่นเองครับหรือว่าถ้าเกิดว่าครูเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้กลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ชื่อว่า Z เราก็จะเรียกวงกลมนี้ว่าวงกลม Z นั่นเองเก่งมากครับอย่างที่สามครับสุดท้ายในเรื่องของรัศมีครับทุกคนครับรัศมีหมายถึงระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางและจุดบนวงกลมนะครับซึ่งในหนึ่งวงกลมมีรัศมีนับได้ไหมครับไม่ได้ต้องบอกว่ารัศมีของวงกลมมีมากมายนับไม่ถ้วนสองรัศมีของวงกลมในวงกลมเดียวกันมีความยาวแตกต่างกันได้ไหมครับแน่นอนครับแตกต่างกันไม่ได้และสุดท้ายครับถ้าวงกลมสองวงที่มีรัศมีขนาดเท่ากันหรือว่าระยะเท่ากันเนี่ยนะครับจะเป็นวงกลมที่มันสามารถทับซ้อนกันได้สนิทเราเรียกวงกลมสองวงนั้นว่าวงกลมเท่ากันทุกประการอ่าโอเควันนี้นะครับในคลิปนี้ถ้าพวกเราสามารถตอบสามประเด็นที่ครูได้ชี้แจงได้ให้พวกเราเนี่ยช่วยกันตอบในปลายปลายคลิปนี้ได้แล้วนะครับครูก็เชื่อมั่นว่าพวกเราจะสามารถไปเรียนรู้ในคลิปต่อไปได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องคณิตศาสตร์หมูหวานเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับคุณน็อตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ